สวัสดีค่ะ สวัสดีเฮ้ย สวัสดีครับ ผม วันนี้ เรา มีโอกาสนะคะ มาเที่ยว ทางเข้าวัดวัดพระธาตุพนมนะคะ เรามาเป็นงานงานบุญงานประจำปีนะคะ ทำไมแถวนี้มันเกลียวเยอะจัง อ๋อ อืม ก็ อะไรเนี่ย อู้ ไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ทางเข้าไปในงาน อืม เป็นวันแรกหรือเปล่านะคะ น่าจะวันแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราไม่รู้ว่า แต่เดี๋ยวก็จะไป อันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในงานมาให้ชมแล้วกันนะคะ เฮ้ย หนาวหนาวหนาว เดินไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรขายบ้าง ก็พ่อค้าแม่ค้าแต่มันแก้วเยอะมาก ซื้อมันแก้วกลับบ้านเด้อ บอไปกินเองอยู่เลยสตรอเบอรี่ เหมือนจะมีหนังด้วยเลย โอ้โลละยี่สิบบาท เฮ้ย กางเกงยี่สิบบาท นู่นน่ะ มา ถูกมากเลยอ่ะ เจอกางเกงยี่สิบบาทอ่ะ อืม ก็จะเป็นเป็นอย่างนี้ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันแล้วกันนะคะ ตรงพระธาตุนะคะ
กันกันเอาไว้เถอะครับ กันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วมันจะแก้ไม่ทัน ยาถ่ายพยาธินี้ห่อละสิบบาทสรรพคุณสามารถทำให้ร่างกาย ลูกหลานของท่านจะร่าเริงแจ่มใสกินข้าวได้
โอ้กางเกงสวย ถึงแล้วค่ะใกล้จะถึงพระธาตุแล้วนะคะตอนนี้เราก็ เดินมา เกือบถึงพระธาตุแล้วค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเปาเห็นไหม โอ้โหโอ้โห โอ้หมาใส่แว่นตา <laughs> นี่เข้ามาด้านในก็จะ เริ่มเยอะนะคะเริ่มหนาแน่นขึ้น ถึงแล้วนะคะเราก็จะถึงที่ไหว้พระธาตุกันแล้วนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปไหว้ขอพรนะคะธาตุพนมกันดีกว่านะคะสิ เราก็ได้มีโอกาสนะคะมาเดินในงานนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย
ที่เรามาไหว้ตอนนั้น ใช่ไหม
นี่เราจะ ไปไหว้พระธาตุกันนะคะเมื่อกี้เราไหว้ตรงนั้นเป็นอ่าปู่ ปู่อ่าศรีสัตนคราช ส่วนตอนนี้เราจะไปไหว้พระธาตุกันนะคะพระธาตุพนม เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน นี่ตอนนี้เราก็จะบูชานะคะดอกไม้นะคะเอาไปไหว้ พระธาตุกัน เลย ได้แล้วนะคะเราก็ได้ดอกไม้ ดอกดาวเรือง เอ๊ะแต่เราไม่เห็นป้ายนะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า งานพระธาตุเนี่ยมีกี่วัน เรายังไม่เห็นป้ายเลย เข้าด้านในกันดีกว่า
รองเท้าตัวเองใกล้จะขาดยัง
เออ
ฮะ
ยัง
นึกว่าแต่รองเท้าใกล้จะขาดแล้ว
เฮ้ย คนเยอะมาก นี่เลยค่ะ งานประจำปีพระธาตุพนม คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปกล่าวคำบูชานะคะ พระธาตุพนมกันดีกว่า
สองร้อยบาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณวรวรรณราชครูคุณพิษณุปานาธาเสียค่าหัวบำรุงพระธาตุสามร้อยบาทจากกรุงเทพมหานครขออนุโมทนาบุญกับคุณแฟรงค์และคุณ
อธิษฐานก่อนเอ้ยบูชาก่อน
หนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณวัฒนชัยเกตรัตน์
นี่ค่ะ อันนี้ก็เก็บ รวบรวมบรรยากาศนะคะ
คุณเปรมวดีเกตรัตน์จากจังหวัดกาฬสินธุ์เสียค่าหัวบำรุงพระธาตุสองร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับเด็กหญิงทิพวรรณเชื้อ
เอาบรรยากาศนะคะมาฝากกันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการ ทำบุญนะคะพระธาตุนะคะ พระธาตุพนมนะคะตรงนี้
วังคำเสียค่าหัวบำรุงพระธาตุยี่สิบบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณ
ไปมาเที่ยวงานครับมาเที่ยวงาน
พัสกรนามวงศา จากจังหวัดสกลนครเสียค่าหัวบำรุงพระธาตุหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่อินคำมงคลพร้อมลูกหลานจากจังหวัดมุกดาหารเสียค่าหัวบำรุงพระธาตุหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณบัวสวรรค์แสงสุริวงศ์คุณถาวร
นี่ด้านหน้านะคะด้านหน้า
จิตวานิชเสียค่าหัวบำรุงพระธาตุสองร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณช่อพกานามวงศาจากจังหวัดอุดรธานี่เสียค่าหัวบำรุงพระธาตุหนึ่งร้อยบาท
อ่ะ ก็นี่ค่ะ อาถึงไม่มีงานนะคะก็มากราบไหว้บูชานะคะขอพรกันได้นะคะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณ
พระธาตุพนมนะคะก็เป็น
ชัยบุญประเลิศพร้อมครอบครัวจาก
สถานที่ที่ อ่า
เวียงจันทน์เสียค่าหัวบำรุงพระธาตุหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณสุชยารอด
หลายๆ คนนะคะชาวพุทธนะคะ นับถือนะคะก็มากราบไหว้ขอพรกันค่ะ เอฟซี อันนี้ก็สาวเอก็มีโอกาสได้มานะคะ
สินพร้อมครอบครัว เสียค่าหัวบำรุงพระธาตุสามร้อยบาท
มาขอพรตอนนี้ก็เป็นงานด้วยนะคะ มีงานด้วย
ทุกท่านทุกคนนะครับ
ปกติน่าจะไหว้กันเฉพาะกลางวันนะ แต่อันนี้มีงานนะคะ ก็ได้ไหว้กลางคืน น่าจะเป็นงานประจำปีนะคะของพระธาตุพนม
วงศาพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวบำรุงพระธาตุหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณพัทรสุดาปานุทิพย์จากจังหวัดนครพนมเสียค่าหัวบำรุงพระธาตุหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับคุณธนาชัย
ถ่ายรูปไหม
ตรงสิริเสียค่าหัว